นี่เป็นบ้านฤดูร้อน แต่ฤดูหนาวเราปิด อันนี้ทางเข้าก็เห็นว่าบ้านจะตั้งอยู่ริมน้ำ สวยมาก อันนี้สมัยก่อนเป็นโรงจอดรถบ้าน มีรถบ้านจะจอดไว้ตรงนี้ อันนี้ทางเข้าบ้านหลังใหญ่ ที่นั่งเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ทางเข้า ถ่ายจากด้านใน อันนี้ทางเข้าถ่ายจากด้านนอก ถัดมาเราก็จะเป็นห้องน้ำปกติ ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นห้องใหญ่ อันนี้จะมีหลายเตียง หลานแล้วก็เหลนๆมาเขาก็จะนอนห้องนี้ ห้องครัวก็จะประมาณนี้ จะห้องเล็กๆพอดี ก็มีที่นั่งเล่นโต๊ะกินข้าว นั่งชิลๆ วันนี้แดดดี ก็จะมีเตาก่อไฟให้ความอบอุ่น ก็ทั่วๆไป โซฟา ทีวี นอนเล่นชิลๆก็ว่ากันไป อันนี้เป็นห้องเก่าของปู่ย่า ตอนนี้เขาไม่มา เขาจะมาเป็นบางครั้ง ก็เลยจัดตกแต่งใหม่ซะ อันนั้นเป็นห้องนอนแยกออกไป จะมีสองเตียงเหมือนกัน อันนี้ก็ตกแต่งใหม่ ซื้อเตียงใหม่ อันนี้จะเป็นซาวน่าห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ส่วนห้องนอนติดซาวน่าก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นส่วนที่นอนเองกับสามี อันนั้นเป็นเรือนปิ้งย่างทำกับข้าว ริมแม่น้ำเลย อันนี้ทุกปีเราจะมีวิธีการปล่อยสิ่งที่ไม่ดีแต่ละปีออกไป เราก็รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา ของเดือนเมษานะ เนี่ยไม่มีอะไรทำก็ขุดหิมะ ปิ้งย่าง อันนี้เหลนๆ พาเหลนๆไปตกปลากัน